สวัสดีครับท่านผู้ชม ตำรวจทางหลวงจับกุมผู้ขนแรงงานต่างด้าว ได้ผู้ต้องหา ยี่สิบสี่ คน เป็นคนไทย สี่ คน ต่างด้าว ชาวเมียนมา ยี่สิบ คน ที่อำเภอจะนะ จังหวัดสงขลา เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดพร้อมๆกันเลยครับ
มัดอดีเราขับคันนี้
ตำรวจทางหลวงจับแรงงานต่างด้าว
บรรทุกอะไรมา
ลักลอบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย
ต่างด้าวกี่คนครับ เจ็ดคนนะ
ได้ผู้ต้องหา
เดี๋ยวพี่เปิดเองนะพี่เปิดให้นะ
ยี่สิบสี่ราย เป็นชาวไทย สี่ ราย และเป็นชาวต่างด้าวสัญชาติเมียนมา
เต็มรถเลย
รวม ยี่สิบ ราย ซึ่งต้องหาว่าผู้ถูกจับที่เป็นชายไทย
จะไปส่งที่ไหนครับ ไปส่งที่กรมรถนะ
ต้องหาว่ากระทำความผิดฐานให้ที่พักพิงซ่อนเร้นให้การช่วยเหลือด้วยประการใดๆแก่คนต่างด้าว
ครับที่ไหนยาวเลยไหม ยาวเลย รับมาของเราขับมานะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ที่เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรโดยผิดกฎหมาย
ขออนุญาตติดก่อนนะ
เพื่อให้พ้นจากการจับกุมของพนักงานเจ้าหน้าที่
รถรถยังไม่เคลียร์รถยังไม่เคลียร์
มีความผิดตามพรบคนเข้าเมือง พศ สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และกล่าวหาว่าผู้ถูกจับกุมต่างด้าว
มาไม่เอามั่ง
กระทำความผิดฐานเป็นคนต่างด้าวหลบหนีเข้าเมือง
ฮะ
เข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรโดยไม่ได้รับอนุญาต
คันไหนคันนี้เหรอ อยู่ในรถ
มีความผิดตามพรบคนเข้าเมืองพศ
ของเราทำหน้าที่อะไร มีต่างด้าวด้วย
สองพันห้าร้อยยี่สิบสองพร้อมตรวจยึดของกลาง
มีมีต่างด้าว มาด้วยกันใช่ไหม
โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวง
มีการ มีเจ็ดมีเจ็ดใช่ไหม
พบรถยนต์ขับตามกันมาในลักษณะรถนำรถตาม
เราเป็นสิบสี่นะเดี๋ยวตำรวจขออนุญาต ตรวจสอบในรถนะ
มีพิรุธต้องสงสัย
มีอาวุธปืนไหม อาวุธปืนไม่มีอาวุธมีดอาวุธระเบิดอะไรไม่มีนะ
จึงส่งสัญญาณเรียกรถให้หยุดเพื่อขอตรวจสอบ
อ่าคุณดู
แต่ปรากฏว่ารถยนต์กระบะทั้งสามคันกลับเร่งเครื่องหลบ
คุณคุณดู คุณรถอ่าเดี๋ยวทีละคันนะเอาคันคันคันก่อนคันไหน
รถวิทยุทางหลวงทั้งสองคันจึงขับติดตามไปจนกระทั่งถึงบริเวณ
คันไหนของเธอคันไหน คันนี้นะ ในรถไม่มีอาวุธปืนเลยนะ
สถานที่เกิดเหตุ
เอายืนดูมึงยืนดู
ตำรวจทางหลวงจึงลงจากรถพร้อมกับแสดงตัวพบว่า
อยู่นี่อยู่นี่
มีบุคคลต่างด้าวนั่งโดยสารมาด้วย และรถยนต์นั่งสองตอนท้ายบรรทุกที่ถูกจับกุมมีผู้โดยสารเป็นชาวเมียนมา จึงดำเนินการจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ช่วงนี้แรงงานต่างด้าวลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย เป็นจำนวนมาก ลักลอบเข้ามาทำงานอาชีพสงวนของคนไทย ไม่ว่าจะขายลอตเตอรี่ ขายผลไม้ แผงลอยต่างๆ หรือไม่ก็ลักลอบเข้ามาเพื่อ ไปประเทศที่สามเป็นจำนวนมาก ท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร แสดงความคิดเห็นมาบอกกันบ้างนะครับ ท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขในการรับชม ร่ำรวยร่ำรวย สวัสดีครับ